พระสุนทรธรรมเมธี รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ พระครูปริยัติภัทรคุณ ผู้อำนวยการวิไลสงฆ์บุรีรัมย์ พระครูปทุมธรรมานุรักษ์ เจ้าคณะตำบลโนนทอง กราบเรียน ท่านสวรินทร์ธนโชคนันทรัตน์ ผู้ช่วยราชเลขานุการ ในท่านหญิงหม่อมเจ้าประภาพันธ์ ภานุพันธ์ ปอนโกศิยกา และคณะและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้นับว่าเป็นความโชคดีของชาวบุรีรัมย์ นะครับ และก็เป็นความโชคดีของกลุ่มผู้ ดำรงตนตามรอยพระยุคลบาท สร้างสรรค์ชาติด้วยคุณธรรม จังหวัดบุรีรัมย์ ที่ได้มีโอกาส มาร่วมปรึกษาหารือมาร่วมประชุม ในงานอันสำคัญยิ่งซึ่งเป็น งานที่ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ พระราช บรมราชวงศ์จักรีของเรานะครับ ในลำดับต้น กระผมอยากจะ กราบนมัสการพระสุนทรธรรมเมธีได้ กล่าวต้อนรับ ท่านคณะที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้า
เอายังไงก่อน เราต้อนรับก่อน
ครับผม
เจริญพร ท่าน ผู้ช่วยราชเลขานุการในท่านหญิงประภาพันธ์ และ คณะผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน การประชุมครั้งนี้ ขอกล่าวเบื้องต้นว่า เป็นงาน ระดับชาติ เพราะ เป็นงานที่เคารพ สถาบันเบื้องสูง การทำงานเพื่อเทิดทูนสถาบัน โดย อาศัยพื้นฐาน ชีวิตและความเป็นอยู่ของชาวบุรีรัมย์ เป็นมาตรฐาน ในการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี จะเห็นได้ว่าโครงการที่เขียนไปนั้น ตลอดระยะเวลา สองร้อยสามสิบแปด ปี ที่กำเนิดเมืองบุรีรัมย์ พวกเราทั้งหลาย ต่างก็แสดงออกในรูปแบบต่างๆมาตามลำดับทุกยุคทุกสมัย แต่มาถึงสมัยนี้ โดยการริเริ่ม ของ คณะผู้ทำงานซึ่งประกอบไปด้วยท่านพระครูปริยัติภัทรคุณ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ คณะของคุณอนุรักษ์และท่าน ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏก็คณะกรรมการที่ได้รับเชิญ มาร่วมงานนี้ทุกท่านนะ ซึ่งเป็นงานที่ท้าทาย ต่อพวกเราทุกคนที่มาร่วมเป็นคณะกรรมการ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่าในการ ปรารภเบื้องต้น จากการนำ โครงการนี้ปรึกษา ท่านผู้ช่วยราชเลขาธิการ ทั้งสองท่าน ก็ได้รับเมตตาจากท่านแสดงความยินดี ที่จะสนับสนุนงานนี้ เป็นอย่างยิ่ง ด้วยด้วยความรู้สึก ว่า เป็นชีวิตจิตใจ วันนั้นเมื่อ การเตรียมงานที่จังหวัดศรีเกษมาได้มีส่วนร่วมไป นิดหน่อยก็เห็นอัธยาศัยใจดีของท่านทั้งสองโดยการแนะนำของคุณ คุณสมบูรณ์เป็นผู้ชักนำ นี่ก็เป็นเขยบุรีรัมย์ มามาจากข้างใต้แต่ว่าชีวิตจิตใจอยู่ที่บุรีรัมย์ เพราะฉะนั้นงานนี้จึงถือว่าเป็นงานท้าทายที่เราจะร่วมมือกันทำต่อไป อาตมาเองโดยส่วนตัวก็ไม่ใช่ประธานนะที่มานั่งโต๊ะประธานนี้บังอาจถือว่าบังอาจ โดยความยินยอมของท่านประธานคือผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ แล้วก็ ในตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัด จะเห็นว่างานนี้เราสนับสนุนส่งเสริมมาตลอด พอดีถือย่ามใบนี้มา คุณโยมทักว่าย่ามท่านสวย อาตมาก็กำลังจะพูดพอดี ทั้งย่ามทั้งตัวเนี่ยเป็นวัฒนธรรมบุรีรัมย์ทั้งสิ้น จีวรนี้ก็เป็นผ้าไหมของอำเภอบ้านกรวด ทำเองจนพร ทำเองนะเนี่ยแต่ว่าช่างเย็บมันใช้ตะเข็บหนาไป ย่ามนี้ เป็นย่ามผ้าไหมที่สำเร็จรูปจากจังหวัดสุรินทร์ไม่ใช่บุรีรัมย์เป็นผ้าสโรง กับผ้าไหมผู้หญิงเอามาเย็บกันและให้พระถือ ก็มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายอยู่ในย่ามเนี่ย ถือไปตรงไหนก็แปลกดีเหมือนกัน มีคนทักอยู่เรื่อย อาตมายังคุยกับท่านพระครูว่าย่ามนี้เป็นย่ามที่โชคดี ถือมาสองวันแล้วได้หมื่นสองละ มีคนเอาเงินมาใส่ให้เรื่อย ก็จึงคิดว่างานนี้ยังไม่เขียนไว้ในโครงการนะ เราจะประกวดจะร้องเพลงร้องรำทำเพลง ถ้าจะมีการออกร้านผ้าไหม ด้วยในงานเนี่ย ซึ่งท่านชาววัดเขยบ้านใหม่ชัยพจน์ เป็นผ้าไหมที่สวยที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์นะบ้านใหม่ชัยพจน์ ซึ่งเราสามารถที่จะเชิญชวนให้เขามาออกร้านได้ในงานของเราสองวันสามวันเนี่ย ในงานวัดเช่นอย่างงานวัด วัดหงส์ที่พุทธสงฆ์ใช่ไหม เขาก็มีผ้าไหมมาออกมาโชว์ผ้าไหมบุรีรัมย์สวยนะสวยที่สุดในโลกเลยเหรอ เพราะงั้นตรงนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวคิดว่า เสื้อก็ดีกางเกงก็ดีผ้าไหมตุ้งผ้าถุงผ้าสิ้นอะไรก็ดีเนี่ยที่ท่านโชว์โชว์กันอยู่เนี่ย เราจะมีการเชิญชวนมาออก ออกร้านด้วย อันนี้ก็น่าจะดีอาตมาสนับสนุนส่งเสริมในฐานะ ที่นั่งกันอยู่นี่สองรูปเนี่ยเป็นเจ้าของสถานีวิทยุ สำหรับอาตมานั้นโลภมากมีสองคลื่นด้วยกันจนพอ ก็สู้กับกสทช.เสียเงินเสียทองเท่าไหร่ไม่ว่าคลื่นหนึ่งร้อยหกเมกะเฮิรตซ์กับ หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ มีธรรมะล้วนๆแต่ถ้าเป็นงานอย่างนี้เนี่ยก็สนับสนุน โฆษณาให้โดยไม่คิด คือไม่เคยได้อยู่แล้วเรื่องการโฆษณาไม่เคยมีรายได้ แต่ก็ให้คณะคุณอนุรักษ์คุณครูวรลบกับท่านอาจารย์จาก ท่านจรัส จากมหาลัยราชภัฏไปออกรายการในรายการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยประจำจนพอ อันนี้ก็ก็ถือว่าเราสามารถมีเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์เป็นอย่างดี และในงานที่เราจะจัดสองวันสามวันนี้ถ้าจะมีการออนไลน์ ประชาสัมพันธ์งานเราก็ทำได้ด้วยเนี่ยองค์นี้ก็เป็นช่างเทคนิคที่ชำนาญองค์จีวรดำๆเนี่ย เพราะงานงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เราสามารถโปรโมทได้ว่า โปรโมทได้ ไม่แพ้ระดับชาติทีเดียว ถ้าจะให้การสนับสนุนส่งเสริมจากสวทบุรีรัมย์ท่าน